มันมันไม่มีคนพูดไม่มี
อ่า
ผู้ผู้ไม่มีผู้พูดแล้วก็ไม่ไม่มี
ครับ ไม่มีผู้พูดแล้วก็ไม่มีผู้ฟัง
<laughs> ไม่มีผู้ฟังนะ
ครับ
มันมันกระเพื่อมออกมาจาก จากจิตของเราเฉยๆ
ครับ
<laughs> คำพูดไอ้ตัวตัวที่เป็นสังขารเนี่ย
ครับ
มันออกมาจากจิตของเราเฉย แต่เรารู้ทันมันแล้วเราเลยไม่ให้ค่ามันนะ
ครับ
เมื่อก่อนไม่ได้มันไหลตามมันเลย <laughs> เมื่อก่อนไหลตามมันโอ้ยมันพาไป ไอ้ อะไรนะเพิ่นบ่า ขึ้นหลังม้าบ่รู้จักกระโดดลงนะ เลยนึกว่ามันม้าเป็นเจ้าของเลยนะ ไป ม้ามันก็บ่รู้จักทางสิไปแล้วเนาะ แนวมันเป็นตัวปรุงแต่งซื่อๆมันมันก็ป้าไปทุกอย่างสิ ว่ามันม้าเป็นเจ้าของก็เลยไป ไหลตามมันทุกข์น้ำมัน ที่ไหนได้ ธรรมชาติของเฮามันมันบ่มีหยัง
ครับ
มันบ่มีหยังมันมีมันมีมาเพราะว่าเฮาเฮาบ่รู้ล่ะ <laughs> ข้อสำคัญมันก็ได้เฮาบ่รู้ล่ะมันจึงมีนั่น
ครับ ถูก อภิชฌาอวิชชาแหละครับคือความไม่รู้
อืม อวิชชา
ครับ
ตัวใหญ่มัน
ครับ ไม่ต้องไปกำหนดจดจ้องเพื่อที่จะรู้ครับเดี๋ยวมันจะค่อยๆนั่นไป
อืม
เมื่อไรที่เราไปกำหนดจดจ้องมันจะกลายเป็นการ เป็นการเพ่งมันก็ไม่ใช่
ปวดหัวเลย
ใช่
รู้สึกว่า
มันจะเป็นการผิดวิธี
พ่อแม่เฮาน่ะพาทำมาสี่สิบห้าสิบปียังบ่รู้จัก
รู้สึกว่า
ว่า
เพ่งมากๆอยากรู้ยิ่งอยากรู้ยิ่งขึ้นด้านบนเลย
เอ่อว่าเข้าถึงธรรม
ใช่ครับ สบายๆไม่ต้องไปเพ่ง แล้วฟังก็ไม่ต้อง ไม่ต้องเก็บไปคิดนะ
ค่ะ
ฟังแล้วทิ้งไปเลย
<laughs> เออ
ครับ
ไม่มีผู้พูดไม่มีผู้ฟังเด้อ
ครับ
<laughs> มันให้มันเข้าสู่จิตไปเลย
ไม่ต้องไปปรุงแต่งเพื่อให้จะให้เข้าใจไม่ต้อง ทิ้งไปเลย พอถึงเวลามันจะปุ๊บ เข้าใจของมันเอง
<laughs>
ครับ
อย่างนั้นจริงๆ นี่แหละ ใจเราถึงจะเป็นพระพุทธเจ้า <laughs> ใจเราถึงจะเป็นพระธรรม
แต่บ่ทันได้ฟังดอกมาเริ่มฟัง มันรู้สึกว่ามัน จิตมันบ่คือเก่า
<laughs>
ถ้าเราบ่เคยมาจ้องมามันก็ไป
แต่ก่อนแม่ขาวแต่ก่อนไม่ได้นั่งสมาธิก็ เสียใจแล้วโอ้ยกูเหินห่างจากธรรมแล้ว
แม่นไม่ได้บ่ได้ทำสมาธิว่าของขาดอิหยังไปบ่ได้
<laughs>
สวดมนต์ว่าซั่นก็พาลูกพาเมียสวดอยู่เถียงนาว่าซั่นแปลว่าซั่นเป็น
เออ
ทำวัดสังไหนวัดใดไตสิกขานะ ของอาจารย์สุภ
เอา อาจารย์เห็นมาแล้วก็พระอาจารย์ อาจารย์พาไปลงเขาแล้วแต่เอาพระมาถวายวัดเป็นผู้เสียงขึ้นหอบแหกแหกพระอาจารย์ พระอาจารย์
ใครมีอะไรถามครับถามได้ครับ
มีบ่บ๊อบบี้
มีอะไรสงสัย
บ๊อบบี้มีบ่ มีหยังเฮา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 สิเฮาสิบ่ไหลตามมันนะ เฮ็ดจังไดอาจารย์เฮาสิบ่ไหลตามมันผมก็ไหลตามมันตลอด
ช่วงใหม่ๆมันก็จะเป็นธรรมชาติของ ของจิตนั่นแหละที่มันไม่ได้ ฝึกมันก็ ต่อไปพอเรารู้แล้วก็เริ่มตั้งแต่วันนี้ตื่นนอนขึ้นมา เท้าเหยียบพื้นเราก็รู้เดินไปเข้าห้องน้ำทำอะไรก็รู้แต่เราไม่ได้ไปจดจ้องมันนะ เดี๋ยวมันก็จะ รู้ของมันเองรู้เบาๆ แตะเบาๆไปเงี้ยครับ
คงจะเป็นอย่างนี้ที่ว่า พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า โอเล็มหญ้าอยู่ให้ชำเลืองดูลูกนะ
ใช่ถูกต้องครับถูกต้อง
<laughs> เนาะ
ครับ
ใช่
มัน คือถ้าพูดภาษานั่นก็คือหมั่นสังเกตอะ
ค่อยชำเลืองอย่าไป อย่าไปจ้องมองเลยให้ชำเลือง
หมั่นสังเกตจิตสังเกตดูมันน่ะ
ครับ
ครับ นั่นแหละ ว่าอ่อนอะไรนะ
โอ
โคอ่อนเล็มหญ้าใช่ไหม
โอแม่ลูกอ่อนเล็มหญ้า
เออแม่จำลอยจำเลียงดู
จะให้ชำเลืองชำเลืองดูลูกกินหญ้าอยู่ข้างๆเรื่อยๆนะ
เนี่ย ครับ ครับนั่นแหละนั่นแหละหมั่นชำเลืองบ่อยๆนั่นแหละ ไม่ต้องไปเพ่งไปอะไรมาก
เรา ขออนุญาต จะเท้า ทำไม่รู้ เพราะว่า มันพูดติดเป็นสักพัก เพราะที่สายเป็นเจ้าของป่วย ป้าหลวงพ่อเอ้ยศึกษากันมาบวชมากระโดดมันธรรมะอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนแต่ว่าบ่เคยละเว้นดูเรื่อยดูประวัติศาสตร์ของหลวงของหลวงไปหาแบบไหนไปพ้นทุกข์นะ อยู่ผู้เดียวได้จ้ะ หลายปีแล้ว อยู่กับอาจารย์ อยู่คนเดียวแต่ว่าปฏิบัติ มาจับเป็นถือหลวงพ่อวัดเขา เราบวชนี่เลยต้องอยู่แล้วเราที่ตายที่เรา ปฏิบัติเจ้าของคนกลัวหาเจ้าของ หาหนังสือหัวไหนจบหลวงปู่มันจบหลวงปู่แหวนจบ หลวงพ่อวัดเขาในกี่รอบฉันมารู้ว่าโอ้สังขารนี่จะตาย โอ้ ยังใจด้วยกัน จะไปแล้วฉันเนี่ย อธิษฐานจิตเลย จากนี้ฉันจะขอเดินตาม พุทธบิดาครูบาอาจารย์ หรือแม่ไปที่เกิดที่ที่ใจ ขอให้ มีส่วนหนึ่งธรรมะด้วยนะคะ เราตั้งมั่นในจุดหมาย อย่าเดินตามพุทธบิดาครูบาอาจารย์ที่หาถึงความพ้นทุกข์ เราตั้งมั่นสัจจะที่แท้จริง ฉันจึงได้มาบวชฉัน ก็ตั้งมั่น จะอยู่ขออยู่ในเขตนักบวชตลอดชีวิต คือพระพุทธธรรมตรงนี้เป็น มันรู้มันเลยนะจ๊ะ ธาตุอันนี้มันบ่เป็น ดินน้ำลมไฟ กายเป็นธรรมชาติแต่จิตเราเราจิตเราถูกเราอิสระอยู่ตรงไหนว่าตรงนั้นเลย
อืม
เห็นเลยนะ มันไม่มีอะไรมันอยู่คนละส่วน
อืม
ร่างกายเรา ดินน้ำลมไฟอาศัยเดินยืนนั่งนอนแต่จิตเราไม่ตายจิตเราอิสระ
อืม
สาธุ ฉันถึงได้มาโกนหัวฉันสบายใจแต่วันนั้นมา
อืม
จะบอกให้ใครรู้ จะสบายกับตัวเอง ดีใจกับตัวเองโอ้ยสาวบ้าบอไม่รู้จักอะไรที่แท้เราความเพียรไม่รู้ว่ากี่วันกี่เดือนกี่ปีมันก็ไม่รู้สึกเลย
อืม
สบายใจเลยพอมันอยู่คนละส่วน
อืม
ดูให้มันเห็นดูให้มันชัดร่างกายขันธ์ห้านี่ มันแค่เราอาศัยอยู่ชั่วขณะ แล้วใจเราใจเราไปยึดถือ
อืม
โอ้นี่เรา ร่างกายเราเจ็บเราปวดดูให้มันเห็น มันคนละส่วนมันปวดปวดไปเจ็บเจ็บไปอย่างนี้แต่ ลูกมองในจิตใจเราบ่ตาย
อืม
เราอย่าไปยึดถือกับอันไหนมันอิสระอยู่แล้ว ตายเพียงร่างกายแต่จิตใจเราอิสระ เพียงหนึ่งเดียว ที่ธรรมะหลวงพ่อว่าเขา แม้นผู้ใดทำจิตให้อิสระแม้นขณะใดๆผู้นั้นก็จะเข้าใจได้ง่าย ทุกอย่างเงียบสงบทั้งมาภายในภายนอกอย่างแท้จริง มันอิสระน่ะมันจะเอาอย่างล่ะ มันบ่ยึดถือแนวหนึ่งเราทำงานทำไป เดินยืนนั่งนอนแต่ว่าใจเราที่คุณจันทร์พระอาจารย์บอก ถ้าเราเห็นเรา ปุ๊บ มันจะไหลลงนี่เห็นแล้วยึดปั๊บ เนี่ยพอมันเห็นจุดนี้นะ มันสบายใจเดินยายขาวไปเดิน ทำงานไปดูไป ถ้ามึงยึดถือมึงเองมึงบ่ทำซอยกูอันนี้กูนะกูกูเฮ็ดผู้เดียวมันไม่มี มันอิสระมันทำได้ นั่งได้อยู่ได้ทั้งวันเลย คือใจเราอิสระ มันไม่ยึดถือ หิวเราก็กิน เราก็นั่งพัก ตื่นขึ้นมาไปมอง มันอิสระ มันไม่ต้องไปยึดถืออะไรเลย ทั้งฉันและคุณก็อยู่อันที่อันเดียวกัน เมื่ออวิชชาขาดสะบั้นโลกนี้จะมีอวิชชาอะไรเรา อวิชชาการปรุงแต่ง เวียนว่ายตายเกิดเราเราเห็นเราว่าง จับของที่หนักขึ้นมาก็ เรายึดถือเราหนักเราจับนะถ้าเราว่างเราอิสระเนี่ย แม่นบ่ล่ะใจเราไปยึดไปถือเราว่างเราอิสระ มันบ่ไปติดอิหยังกันเลยล่ะ มันอยู่กับใจเราทั้งนั้นเลยคุณอาจารย์พระอาจารย์เลย
ไอ้บ๊อบบี้อธิษฐานเอาเด้อ อธิษฐานคือแม่ขาวหั่น
เห็นจริงๆเด้อ
ผมบัดถาม อาจารย์ว่าอันนี้แม่ผมเคยเปลี่ยนทีหนึ่งมันเป็นเกี่ยวกับอีหยังกัน ผมเก็บมาไกล ยัง ผักไต้ขี้นกนี่เนาะ ผมเก็บอยู่ ที่ไอ้ ที่ยังก่อนลูกบริเวณ ผมเก็บไปเก็บไปละเนี่ย ผมเรียกเบิ่งของแบบเบิ่ง เบิ่งตัวของผมกับไอ้นี่มันไปคนละอันไหมครับ
ครับ
จนเก็บก็เบิ่งก็จนเอ้า
เออ
คือจังมันบ่แม่นโตเฮานี่แหมคือจัง เดี๋ยวเบิ่งหุ่น
มัน
เก็บไปจังซั่นนะ
มันแยกรูปแยกนามครับ มัน มันตก
มัน
กระแสธรรม
เออมันเป็นสภาวะนะ
มันเป็นสภาวะ
ผมยังว่าคือพ่อ
การเรียก
ครับ
ตกกระแส
ยังคือว่าเอ๊ะเป็นอีหยังที่เป็นไปจังซั่น
ครับ
จน ย้ายบ่ให้
มัน
คนงานไปนำเอื้อนเอายังไป
อันนี้มันแยกรูปแยกนามเลย ครับ
แต่ว่าพวกนี้ คันสิแยกได้อีหลีมันมีสมาธิหลายที่มันแยกได้ พวกนี้
สติมันต้องตั้งมั่น
เออ
สติตั้งมั่น
นั่นช่วงนั้นมัน
สติสมาธิตั้งมั่นน่ะมันแยก
ไปอยู่กับตัวนั้นแล้วมันเจ็บเอา
เออกลับไปอยู่กับสมาธิหลาย
ครับ
เออ
นั่งสมาธิหลาย
นั่นแหละฮะมันมัน
ที่กี้เฮาก็เฮาก็ปฏิบัติแบบธรรมะปรุงแต่งไว้เนาะ มันก็มันก็เป็นตามที่จิตเฮาสงบมันก็เป็น สิ่งที่ไม่เคยมีก็มีมานะ สิ่งที่มีมาแล้วก็ดับทั้งนั้น
คนละส่วนเลยเลยเด้
ครับ
ที่ตัวคิดตัว
ให้ให้ไอ้บ๊อบบี้เล่าอธิษฐานว่า โอ้ยอย่าให้ผู้ข้าได้ไหลไปความคิดเด้อให้ผู้ข้าได้
แต่ว่ามาได้ฟัง ทำตัวนี้เลยนะ
เออ
ครับ
แต่ว่ามาได้ยินหรือบาดนี้ โอ้มันเป็นยุคกับจิตอยู่ในจิตนี่
ให้ผู้ข้าได้เข้าถึงธรรมเด้ออย่าให้ไหลไปกับความคิดว่าสิ
เลยมาหันว่า
ครับ
เอาตัวนี้นะ
ขอเสริมอาจารย์ในเรื่องการตั้งปณิธานนี่ สำคัญนะครับ มันเหมือนเป็น ทำให้เรามีเป้าหมายแหละ บางทีถ้าเราทำไปเรื่อยๆเราทำแบบไม่มีเป้าหมายมันก็ มันก็ถึงได้แต่มันก็จะช้า
อืม
ผมก็ตั้งปณิธานนะครับ ผมตั้งปณิธานว่า ขอให้พบเจอผู้รู้จริงๆผมก็เจอ เออ ครับ แล้วทีนี้ใครใครเข้าใจเรื่องการทำงานของขันธ์ห้าบ้าง เข้าใจไหมมีใครมีใครเข้าใจไหม การทำงานของขันธ์ห้าก็มีรูปเวทนาสัญญาสังขารก็วิญญาณใช่ไหม เคยได้ยินเนาะ
ไม่ได้อยู่ได้ยิน
รูปคือที่สิ่งสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาเนี่ย รูปเนี่ย เวทนาก็คือ ความรู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งหรือว่า ความรู้สึกเจ็บ ป่วยอะไรนี่ก็แล้วแต่นี่คือความ เวทนา สัญญา ฟังมาแล้วก็จำ ใช่ไหม ฟังมาแล้วก็จำอย่างเงี้ยอย่างที่ผมกับอาจารย์พูดเนี่ยแล้ว ป๋าอาจจะฟังแล้วก็ไปจำไว้นั่นคือสัญญานี่ไปจำจากตำรงตำรามานั่นคือสัญญา สังขาร สังขารที่แล้ว ไม่ไม่ไม่
ร่างกายเรา
สังขารก็คือความคิดอะไรพวกนี้ฮะใช่ไหม
สังขารคือความคิดปรุงแต่ง
ความคิดปรุงแต่งนี่แหละ
คิดอะไรคิดเป็นอะไรว่าเป็นอะไรนั่นนั่นแหละคือสังขาร
เออ เออ ครับสังขาร
อืม
วิญญาณ ก็คือไอ้ตัวรู้เนี่ยมันก็รู้ไปทั่วที่ทั่วแดนเลย
อืม
ครับเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
อืม
มันมีเราอยู่ตรงไหน มีเราไหมครับ
<laughs>
เนี่ยมันไม่มีเราหรอก ที่มันมีเราเพราะอะไรครับ จิตมโนวิญญาณ มันมาคุมไอ้ตัวนี้ ไปคิดคิดเอาอะ มาคุมไอ้ตัววิญญาณ พอมันถึงวิญญาณปุ๊บมันมี หมดเลย ของกู ของมึงของกูมีหมดเลยพอมาถึงตัวนี้
อืม
นั่นแหละ จริงๆมันไม่มีเราหรอกครับ มันเป็นแค่การทำงานของ ร่างกายเราเนี่ย
ขันธ์ห้า แม้แม้แต่ขันธ์ห้าก็ยังมาจากความคิดได้อาจารย์
ครับ ใช่ครับ
เออ
ถูกครับ
ขันธ์ห้าก็ไม่มีขันธ์ห้าเด้
ครับ
มันเป็นอย่างนี้ละมันเป็นอย่างนี้ของมันละอย่างนี้
ใช่
มันมาขันธ์ห้าเพราะว่า เราคิดว่านี่คือนี่คือรูปเราคิดว่านี่คือเวทนา
ครับ
เราคิดว่านี่คือสัญญานี่คือสังขารนี่คือวิญญาณ สังขารนี่มันปรุงแต่งได้ทุกอย่างเลย <laughs> ปรุงแต่งรูปก็ได้ปรุงแต่งเวทนาก็ได้นี่ต้นไม้มันก็บอกว่ามันเป็นต้นไม้นะ
ใช่
แต่ว่าสังขารนี่ไปปรุงแต่งว่ามันเป็นต้นไม้ <laughs> แม่นบ่ล่ะมันก็เป็นอย่างนั้นของมันละจริงๆนะ
เราไปปรุงแต่งสังขาร
<laughs> ฉันก็ไม่ได้ว่าฉันเป็นต้นไม้ด้วยล่ะพวกท่านนั้นนี่มาเรียกฉันเป็นต้นไม้
ไปเรียกต้นนั่นต้นนี้
ครับ
ต้นมะขามต้นหัก
เราไปให้ค่าให้ชื่อเขาก็มีหมดเลย
<laughs> เออสังขารนี่คือการปรุงแต่ง นี่แหละ บัดเฮารู้ทันมันแล้วบัดนี้โอ้ยบัดเฮาทิ่มได้ได้
อยู่ของมันจะเป็นอย่างไร
เออ บัดเฮาบ่ให้ค่ามันเนี่ยนะมันสิสำบายหลาย จังว่าจังว่าให้บ๊อบบี้เราอธิษฐานอย่าให้ผู้ข้าไหลไปกับความคิดนั่นล่ะ บัดเฮาบ่ไหลไปกับความคิดแล้วมันสบายสบาย <laughs> ยืนเดินนอนนั่งนี่ไม่ได้ยิ้มแต่หัวไป สิเป็นสิตายก็บ่มีราคา <laughs> วันนั้นอีหลีที่บ๊อบบี้ <laughs> โอ้ย